สมฐานะซุปตาร์ เปิดชุดอยู่บ้านอั้มพัชราภา อลังการจนตะลึง เป็นซุปตาร์เบอร์หนึ่งตลอดกาลจริงๆค่ะสำหรับสาวอั้มพัชราภาชัยเชื้อ ถึงแม้ว่าตอนนี้อายุจะเข้าเลข 4 แล้ว แต่เรื่องของความสวยแซ่บก็ยังสวยเป๊ะเหมือนเดิม แถมตอนนี้ยังแฮปปี้ทั้งเรื่องงานและเรื่องความรัก เพราะพักหลังๆจะเห็นว่าสาวอั้มจะมีโมเมนต์น่ารักน่ารักกับไฮโซโพกอยู่บ่อยๆ และแน่นอนว่าระดับอั้มพัชราภาที่ขึ้นชื่อว่าเป็นซุปตาร์แถวหน้าของเมืองไทย เรื่องการแต่งตัวไม่ต้องพูดถึง เพราะต้องเลิศอลังการอย่างแน่นอนค่ะ อย่างล่าสุดสาวอั้มได้โพสต์ภาพของตัวเองลงอินสตาแกรมถ่ายภาพอวดกระเป๋าเก๋ๆ แต่ที่โฟกัสเห็นนั้นคงจะหนีไม่พ้นเรื่องการแต่งตัวอยู่บ้าน บอกเลยว่าอลังการและเป็นชุดเดรสที่ใส่แล้วอยากกุยกรายสุดๆ